วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สี่ของการอยู่ปฏิบัติธรรมคอร์สสุธรรมารุ่นที่สิบ ก็เหมือนเช่นเคยในช่วงเช้าก่อนที่จะ ไปรับประทานอาหาร ก็ให้พวกเรามาตั้งใจ ใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้ก็มีอยู่ สามหัวข้อหลักๆ ถึงจะมีอยู่สามหัวข้อแต่หัวข้อไม่ยาว นำมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อ สามเก้าเจ็ด เล่มยี่สิบข้อสามเก้าเจ็ด พระผู้มีพระภาคกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายการรับรองสองอย่างเหล่านี้ สองอย่างอะไรบ้างคือ การรับรองด้วยอามิส กับการรับรองด้วยธรรม ในบรรดาการรับรองทั้งสองอย่างเหล่านี้ การรับรองด้วยธรรมเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายการต้อนรับสองอย่างเหล่านี้ สองอย่างอะไรบ้างคือ การต้อนรับด้วยอามิส กับการต้อนรับด้วยธรรม ในบรรดาการต้อนรับทั้งสองอย่างเหล่านี้ การต้อนรับด้วยธรรมเป็นเลิศ ภิกษุทั้งหลายการแสวงหาสองอย่างเหล่านี้ สองอย่างอะไรบ้างคือ การแสวงหาอามิส และการแสวงหาธรรม ในบรรดาการแสวงหาสองอย่างเหล่านี้ การแสวงหาธรรมเป็นเลิศ ก็เท่านี้เอง ให้เราได้เห็นว่าการต้อนรับ การรับรอง ระหว่างสิ่งของกับธรรมะ เมื่อเทียบกันแล้วธรรมะ เอามารับรองเลิศกว่า เรื่องการแสวงหาเช่นเดียวกัน การแสวงหาอามิสคือข้าวของ วัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ทั้งหลาย กับการแสวงหาธรรม การแสวงหาธรรมเลิศกว่า ก็เหมือนอย่างที่พวกเราหลายๆคน จากบ้านจากภูมิลำเนามา อยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่ เหตุก็เพราะ การที่เรามา อยู่ที่นี่กันเหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เรามาแสวงหาธรรมะ แสวงหาการประพฤติปฏิบัตินั่นเอง นั่นก็เท่ากับว่าเราเองนะได้ทำในสิ่งที่เลิศ โดยที่ไม่รู้ตัว จริงหรือไม่ ถ้าเราไม่แสวงหาธรรมะ ก็ไม่จำเป็นต้องมานะก็อยู่บ้านดูหนังฟังเพลงไป นะไปเดินห้างไป นะ แต่เพราะเราแสวงหาธรรม เราแสวงหาสิ่งที่เลิศ พอทราบว่าที่นี่มีการให้ธรรมะ ทราบว่าที่นี่มีการปฏิบัติธรรมก็ หาเวลาปลีกตัวกันมา ดังนั้นพวกเราเองก็จะได้ ภูมิใจนะ และก็ชื่นชมตัวเองว่าโอ้ เราได้ปฏิบัติตามโอวาทของพระผู้มีพระภาคอย่างแท้จริง ด้วยการแสวงหาธรรมะ นะ สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาคู่กัน พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงการแสวงหาที่ประเสริฐ นั่นก็คือการแสวงหานิพพาน สองอย่างนี้ก็เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด เพราะธรรมะของพระผู้มีพระภาคพระองค์ กล่าวสอนออกมาบอกสอนออกมา ประโยชน์คืออะไร เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายความพอใจ เพื่อความดับเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้พร้อมเพื่อนิพพาน นั่นก็หมายความว่าในขณะที่เราแสวงหาธรรมะอยู่ ก็พบว่า หากการแสวงหาธรรมะนั้น เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า เรายังได้ประโยชน์อีกอันหนึ่งคือเราได้ชื่อว่า เป็นผู้แสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ ก็คือแสวงหานิพพาน เพราะธรรมะที่พระผู้มีพระภาคบอกสอนล้วนแต่เป็นไปเพื่อนิพพานนั่นเอง จงภูมิใจ จงปลาบปลื้มใจจงยินดีในตัวเองว่า เรามาถูกทางแล้วเราปฏิบัติได้ถูกแล้ว โดยการแสวงหาสิ่งที่ถูกต้อง แสวงหาสิ่งที่เลิศแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐ ต่อไปเราก็เพียงแค่รักษามันเอาไว้ ทำให้มันสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถเพียรให้มันมากขึ้นยิ่งขึ้น ไปอีกแต่ยิ่งดี นะจากเดิมให้เวลาวันละสามสิบนาที อาจจะอ่าต่อไปให้เวลาวันละหนึ่งชั่วโมง ต่อไปให้เวลาวันละชั่วโมงครึ่ง ค่อยๆเพิ่มไป ตามสติตามกำลังของเราตามเหตุปัจจัยตามความเหมาะสม โดยที่ไม่เบียดเบียนการงานทางโลก เป็นผู้พิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมแล้วก็จงตั้งตนไว้ในธรรม จึงจะสมประโยชน์กับการที่เราได้มาศึกษา ได้มาปฏิบัติ ในคำสอนของพระผู้มีพระภาค ธรรมะวันนี้ไม่ยาว ธรรมะวันนี้เป็นเพียงแค่เครื่องเตือนใจ เตือนสติให้เราระลึกได้ว่า ปัจจุบันเราแสวงหาสิ่งที่เลิศอยู่หรือไม่ ตอนนี้เราแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐอยู่หรือไม่ และเราต้อนรับในสิ่งที่เลิศอยู่หรือไม่ หลายคนไปซีเรียสแต่เรื่อง การต้อนรับด้วยสิ่งของ อย่าลืมการต้อนรับด้วยธรรม ไม่จำเป็นต้องกล่าวธรรมได้ดีแต่แค่เราประพฤติกายให้สุจริต ประพฤติวาจาให้สุจริต มันก็เป็นเหตุให้เราได้ชื่อว่าเป็นผู้ต้อนรับด้วยธรรมแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราเจอใคร เราไม่พูดโกหก นะเราไม่พูดยุยงให้แตกกันเราไม่พูดคำหยาบเราไม่พูดเพ้อเจ้อ นะใครไปใครมาเราก็กล่าววาจา อยู่อย่างนี้ตลอด ต้อนรับขับสู้ด้วยคำพูดอย่างนี้ตลอด นี่ไงการต้อนรับด้วยธรรม นะ อาศัยธรรมะคือวจีสุจริต ในการต้อนรับนะ ผู้ที่มาเยือนหรือผู้ที่จะจากไป ไม่ใช่ นะแบบว่าใครมาเยือนก็มานั่งนินทาคนนั้นคนนี้ให้ฟัง นะใครมาเยือนก็เอาละอย่าไปเจอคนนั้นนะมันเป็นอย่างนี้อย่าไปเจอคนนี้นะมันเป็นอย่างนั้น สุดท้าย คนก็งงว่าเอ๊ะ อยากจะมาทำบุญแต่ทำไม ทราบนะศึกภายในซะงั้นนะ มีบางวัดนะบางที่บางแห่งก็มีคนมาปรารภในลักษณะประมาณนี้ อยากไปทำบุญอยากไปทำกุศลแต่กลายเป็นว่า ไม่ได้รับการต้อนรับด้วยธรรม นะไม่ได้เจอวาจาที่เป็นวาจาสุภาษิต ไม่ได้เจอวาจาที่เป็นสัมมาวาจา ก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ้าว รีบทำรีบเสร็จรีบกลับดีกว่านะไม่อยากรู้เรื่องอะไรมานี่ เห็นไหมว่าการต้อนรับด้วยธรรม ไม่จำเป็นต้องกล่าวธรรมได้ดี ไม่จำเป็นต้องกล่าวธรรมได้เก่ง ขอแค่เรากล่าวคำพูดอยู่ในกรอบของสัมมาวาจา อันเป็นส่วนของอริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นส่วนของวจีสุจริต อันนี้ก็ได้รับประโยชน์แล้ว เช่นเดียวกันเราต้อนรับด้วยภาษากาย แค่นี้ก็ได้ประโยชน์แล้ว นะ การทักทายการยิ้มแย้มแจ่มใสการช่วยเหลือกัน นะตามโอกาสอันควร นี่ก็เป็นหลักปฏิบัติที่พระผู้มีพระภาคกล่าวให้ กระทำทั้งสิ้น นะเหมือนที่พระผู้มีพระภาคกล่าวอยู่ นะใครทำบุญและมีคนไปช่วยเหลือ คนไปช่วยเหลือก็มีส่วนแห่งบุญ เห็นไหมว่า การต้อนรับด้วยธรรม ถ้าพิจารณาในมุมกว้างมันก็กว้างจริง เพราะถ้าเราพิจารณาไม่กว้าง ก็จะเกิดความวิตกกังวลว่าอ้าว แสดงธรรมไม่เก่งจำธรรมะไม่ค่อยได้อ้าวแล้วจะต้อนรับด้วยธรรมอย่างไร อยากจะต้อนรับผู้อื่นด้วยการต้อนรับที่เลิศเอ๊ะจะทำอย่างไรดี นะ ก็เลยอธิบายเพิ่มเติมให้ว่านี่แหละ วจีสุจริตของเรากายสุจริตของเรา รวมไปถึงถ้าทำได้ถึงมโนสุจริตด้วย ล้วนแต่เป็น ธรรมะทั้งสิ้น หากเราทำได้นั่นแหละ ใครมาเกี่ยวข้องกับเราจะไปจะมา ก็เท่ากับว่าเราก็ต้อนรับ ผู้นั้นด้วยธรรม เราก็รับรองผู้นั้นด้วยธรรมะเป็นที่เรียบร้อย นะเพราะเราทำตัวเองให้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คนมาเกี่ยวข้องกับเราก็เลยได้ รับธรรมะ จากการกระทำจากคำพูดจากความคิดของเราไปด้วย นะ ก็สมประโยชน์เรียบร้อยแล้ว นะเช่นเดียวกันกับการแสวงหาก็แสวงหาสิ่งที่ประเสริฐต่อไป แสวงหาสิ่งที่เลิศต่อไป เมื่อแสวงหาแล้วรู้แล้วว่าสิ่งที่ประเสริฐที่เลิศคืออะไร ต่อไปก็คือลงมือทำนะเดินบนหนทางนั้นเดินตามทางนั้น ไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง นี่คือ การบ้านที่เราจะต้อง เอาไป ทำต่อ นะ เพราะ ปลายทางของเรามันไม่ได้อยู่ไกลๆมันต้องอาศัยเวลาอาศัยความตั้งใจอาศัยความสม่ำเสมอ อาศัยความเพียรพยายามที่ไม่ท้อถอยไม่ถอยหลัง มันจึงจะไปถึง อย่าปล่อยให้เรื่องของโลกมันดึงมันฉุดเราเอาไว้ จนกระทั่งเราไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า จนกระทั่งเราย่ำอยู่กับที่ ไม่ไปไหนมาไหน นะนี่แหละก็คือสิ่งที่ เราต้องระลึกนะเราต้องเตือนตัวเองเอาไว้ อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราได้ยินได้ฟัง จำได้ไหมมีสามหัวข้อหลักๆ หนึ่ง การรับรองด้วยอามิสกับการรับรองด้วยธรรม การรับรองด้วยธรรม เลิศกว่า การต้อนรับด้วยอามิส การต้อนรับด้วยธรรม การต้อนรับด้วยธรรมเลิศกว่า การแสวงหาอามิส การแสวงหาธรรม การแสวงหาธรรมเลิศกว่า การแสวงหาที่ประเสริฐคือการแสวงหานิพพาน ธรรมะของพระผู้มีพระภาคก็เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายความพอใจเพื่อดับเพื่อสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพาน ดังนั้นก็จงเพียรพยายามกัน ให้ทำให้ได้ไปให้ถึง นะ ให้ไปต่อนะอย่าพออยู่แค่นี้ เพราะว่า ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ เกิดมาแล้วก็ต้องเจ็บป่วยแก่ชรา สุดท้ายก็ต้องตายลงอีกรอบ ทั้งหมดก็ล้วนแต่ เกิดทุกข์โทษให้กับตัวเราทั้งสิ้น เกิดมาแล้วก็ ผิดหวัง เกิดมาแล้วก็ต้อง เจอในสิ่งที่ไม่ชอบใจ เกิดมาแล้วก็ต้องพลัดพรากในสิ่งที่ตัวเองรักใคร่พอใจ ทั้งหมดก็ล้วนแต่ เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น พระผู้มีพระภาคจึงกล่าวเลยว่าความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ แต่ก็มีคนเป็นส่วนน้อยที่ตระหนัก ในเรื่องพวกนี้ เห็นอยู่แต่ไม่น้อมเข้ามาในตน จะเหมือนกับสัตว์นรกที่พญายมถาม เห็นคนแก่คนป่วย คนถูกลงโทษจากพระราชาเห็นคนตายหรือไม่ เขาก็เห็น แต่เขาก็ไม่ประพฤติดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เพราะมัวแต่ประมาท สุดท้ายเมื่อประมาทตายไปก็ไป รับผลของกรรมในนรก พญายมบอกเลยว่า ก็บาปกรรมนี้ไม่ใช่ใครทำให้ท่าน ไม่ใช่พ่อแม่ทำให้ท่าน ไม่ใช่พี่ชายน้องชาย หรือพี่สาวน้องสาวทำให้ท่าน ไม่ใช่ญาติทำให้ท่าน ไม่ใช่มิตรอมาตย์ทำให้ท่าน ไม่ใช่สมณพราหมณ์หรือเทวดาทำให้ท่าน ท่านทำตัวท่านเอง และท่านเท่านั้นจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของบาปกรรมนี้ นั่นแหละ ดังนั้นพวกเรารู้แล้วก็อย่าประมาท น้อมเข้ามาในตน ขวนขวายประพฤติสิ่งที่เป็นกุศล และแสวงหาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐให้ได้ แล้วก็จงไป ให้ถึงปลายทางตรงนั้นนั่นเอง อันนี้ก็คือธรรมะทั้งหมดที่นำมาฝากให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ ย้ำ ตอก ฝังเขาเอาไว้ในความทรงจำจะได้ไม่ลืม สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศล ที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่พวกเราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลยังนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันไกล โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลทะทันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตาสมาทาเทอปติวานาจิตโตยาถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
เอากราบพระพร้อมกันครับ